เติมเต็มต้องมาช่วยดูแลเหมียว แต่เหมียวช่วยอะไรเติมเต็มไม่ได้เลย เหมียวไม่มีประโยชน์เลยอะเติมเต็ม
เหมียวรู้ไหม พี่ไม่มีครอบครัว พี่เติบโตที่บ้านเด็กกำพร้า ไม่มีเพื่อน ยังดีหน่อยมีแม่หน่อยคอยดูแล แต่พอพี่โตขึ้นเนี่ย พี่ก็ต้องออกไปใช้ชีวิตคนเดียว วันๆแทบไม่เจอใครเลย อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมๆ เงียบๆ พี่เคยคิดว่า พี่อยู่ตัวคนเดียวได้นะ แต่เอาจริงๆแล้วอะ พี่แม่งโคตรเหงาเลย แต่วันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่ได้เจอเหมียวไง